เดี๋ยวสิไปทางน้ำเพิ่นอยู่
เจ้าไปเบิ่งโลดน้ำอาลัดน่ะข่อยอ่อนซ้อนไงกว่านี้อีก
เว้ย มาจ้าพี่น้องเด้อมาคนมันแซงเด้อหวัน เห็นบ่แม่ยายท้องบอกว่าทุกข์บ่เสือแม่ยายท้องเห็นบ่ทุกอย่างให้ปากกำกินมันหมกพี่น้องเอ้ย ปากบ่กินหมกมันปากก็บ่ดำปานนี้พี่น้องเอ้ย สิไปต้มบ่เด้อนี่บ่ได้หมกเด้อมื้อนี้ เอ้ยโซสิได้กิน อืมเหงื่อย่อยเหงื่อยัง หน้าผากแก้นๆก็ออกพี่น้องน้ำก็ได้ อืม ตันไปเป็นหนาเป็นหนาพี่น้อง เอาในพักมากาได้เลยพี่น้องเลย
อันเอามาตากเขาก็เลยคิดพ่อ
อืม
มันหกไปแล้วเขาก็หะไปเขาบ่ฟันนะ
อืม
ผู้ลางคนเขาเจ้าก็เอามีดเอาผ้าพุ่นแหละมา
เออได้ทางได้ทางเอาได้พี่น้องเอ้ยคนก็ได้ ได้ทางออกซะก่อนกระสันกะสิบ่เห็นหอดหัวมัน อ่ามีทั้งหัวน้อยหัวใหญ่พี่น้อง เอาบ่หลายดอกมือนี่เต็มคุเต็มถังนี่ก็พากันเมื่อล่ะพี่น้อง มันจะพี่น้อง ตัวเสียได้กินได้อพี่น้องเด้อหมุนป้าแคมแคมอยู่
ไปแล้ว
อืม อันนี้แห้งก็บ่ได้ได้อพี่น้อง อุ่น มันสิตกน้ำ
น้ำปังดิ
ผู้ดาเอ้ยได้อีกแล้วได้อีกแล้วหัวหนึ่งพี่น้อง หัวไงโอ้ยเนี่ย มีร่องหาเบิ่งแต่หมู ได้ตั้งแต่หัวสับมันพี่น้อง คนบ่เก่งคือเพิ่น มันติพี่น้องสามหัวสามหัวโลมั้ง มาได้อจ้าเด้อมาคนมันแจ้ง ตัวเสได้กินเด้อพี่น้อง ก็บอกแล้วว่าสันดอก
โอ้ย
ทุกอย่างให้ปากกำกินมันหมกก็ยังว่า นี่มันแจ้งเด้อจ้าเด้อ
โอ้ ย
นี่ใบมันค่ะนี่นี่เครือมัน
ไปหมดนั่นล่ะเพิ่มไปตัว
เป็นเทอมเป็นเทอม
ครับครับ
ผู้ใดคนจับสะอ่อนพี่น้อง ได้ข้าวว่าเพิ่นได้หลายแม่ท้องก็เลยมาน้ำเพิ่น มีท้องสิได้ดอกอันของหวานถ้วยหนึ่งนี่ล่ะคือ นี่พี่น้อง ทางนั้นก็เป็นหนองน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนก็สิโตนน้ำเด้อแม่ยายท้องก้นมันแม่เมื่อยก็สิโตนน้ำพี่น้อง ลอยตุ๊บโป่งตุ๊บโป่งอยู่ในน้ำพุ่นล่ะ เออตอนซ้อนแต่เบิ่งบัดเมื่อเด้อพี่น้องเด้อ สิได้พูดหลายๆปานใดเดี๋ยวสิให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง คนจังใดวะติคนคนนำไปเรื่อยๆพี่น้อง เหมือนป้าแคมแคมอยู่ของพี่น้องเลย ใครแต่ดินมันในแกนแต่ดินแกนนี่ห้วย มาเด้อจ้า มาขุดมันแซงเด้อ มันแซงบ่แม่นมันเผาบ่แม่นมันเพิ่มบ่แม่นมันนกมันน้ำพี่น้อง คือมันแซงเป็นหัวปอมๆมันสิ เท้าไปยาวๆเพิ่นเลยเอิ้นมันแซงพี่น้อง มันสิลอยไปนำขี้ดินนั่นน่ะ อ่าได้มาอีกแล้วหัวหนึ่งพี่น้อง อืมได้อีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวตอนกลับพี่น้องที่ได้พูดละเต็มคุบ่ถ้าเบิ่งเด้อเดี๋ยวแม่ทองสิพาเบิ่งอีก
เจ้าคนเก่งเจ้าก็สิเต็มคุกคือเก่าล่ะ
เดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆ มันสิได้เต็มตาบ่ถ้าเบิ่งบัดขากลับพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ